กลายเป็นมังกรเหมือนกัน แต่เคโรโระกลับสามารถจัดการมังกรตัวอื่นที่เป็นสมาชิกในกองร้อยได้อย่างง่ายดายด้วยมือเปล่า ทั้งๆที่คนอื่นมีอาวุธครบมือตามแบบฉบับของตัวเอง จนเป็นฉากที่คนดูหลายคนประทับใจเลยครับ
Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, chart it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it, write it, cut it, paste it, save.
เพราะว่ามันเป็นฉากที่แสดงให้เห็นถึงศักดิ์ศรีของหัวหน้าหน่วยที่ยอมกลายร่างเป็นมังกร เพื่อที่จะได้ไปพูดคุยและดึงสติของทุกคนให้กลับมา จนคนดูรู้สึกว่ามันน่าจะมีความเกี่ยวข้องกัน เมื่อจิตใต้สำนึกความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเคโรโระกลับคืนมาในรูปแบบของมังกรนั่นเองครับ และเป็นอีกหนึ่งในฉากที่ได้รับการประเมินว่าเป็นฉากที่น่าตื่นเต้นมากที่สุดในหมู่แฟนคลับเคโรโระแล้วแหละครับ ว่าแต่ว่าจากทหารกบอยู่ดีๆมันกลายมาเป็นมังกรได้ยังไงวะ แล้วแต่ละคนมันกลายเป็นมังกรตั้งแต่ตอนไหน คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกคนเข้าสู่ YouTube Channel เตียงสูบที่ไม่ใช่โรคด้วยนะครับ เนื้อเรื่องในภาคมังกรเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเป็นภาคที่ทำออกมาได้แปลกแหวกแนวครับซึ่งมีทั้งมังกรที่ฉีกออกมาจากคิรุรุ มีการพูดถึงวิหารมองแชงมิเชลที่มีอยู่ในชีวิตจริงด้วย แถมการออกแบบและการใช้แอคชั่นในภาคนี้เนี่ยบอกเลยครับว่าดีมากเลยนะ มังกรแต่ละตัวนี่ไม่เบาเลยนะครับถ้าหากพร้อมแล้วเราก็มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ คือเนื้อเรื่องเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมาสอดคล้องกันได้ยังไงครับ ที่มันสอดคล้องกันในทั้งเนื้อเรื่อง The Movie แล้วก็ในเนื้อเรื่องตอนปกติแบบเร็วๆเลยนะครับ เร็วแบบพูดแป๊บๆอะสรุปทุกอย่างเข้าใจได้ในตอนเดียวเลยนะครับ ไว้จะเล่าให้ฟังในคลิปต่อจากคลิปหน้าละกันนะครับว่าพลังมังกรเนี่ยมันมาได้ยังไงนะ และมันสอดคล้องกับข้อมูลที่พี่เหลืองค้นพบได้ยังไง และคลิปนี้เราจะมาดูกันก่อนดีกว่าว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยมันกลายเป็นมังกรกันได้ยังไงครับ คนแรกที่กลายเป็นมังกรไร้สติไปนั้นนั่นก็คือพลทหารทามามะครับ เป็นคนแรกที่อยู่ในจุดเริ่มต้นของแผนการชั่วร้ายในครั้งนี้เลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่ามันเกิดขึ้นจากการที่น้องชีออนเนี่ยเชิญคุณหนูไปที่บ้าน และก็ให้ที่พักอะไรแบบนี้นี่แหละ แล้วตอนกลางคืนเนี่ยน้องทามามะก็ได้ยินเสียงเพลงแปลกๆลอยมาครับ แล้วทันใดนั้นน้องก็ตื่นขึ้นมา แต่ว่าคนดูอย่างเราเนี่ยก็รับรู้ได้ในทันทีนั่นแหละว่า ตอนนี้เนี่ยน้องสูญเสียการควบคุมตัวเองไปเป็นเรียบร้อยครับ แต่ว่าโดนคนอื่นควบคุมอยู่นั่นเอง แล้วน้องก็ลุกวิ่งออกไปจากที่นอนเพื่อมุ่งหน้าไปที่ไหนสักที่หนึ่งครับ ทิ้งคุณหนูให้นอนอยู่คนเดียวนะ แล้วอยู่ๆก็มีเสียงมังกรคำรามขึ้นมา จนทำให้คุณหนูเนี่ยสะดุ้งตื่นเลยนะครับ ซึ่งเช้าวันนั้นเองน้องทามามะก็ได้หายตัวไปนะ ก็มีรายงานเข้าไปที่กองร้อยนะครับลูกน้องทุกคนไม่มีใครว่างเลยนะ เคโรโระก็ต้องออกปฏิบัติภารกิจด่วนนะครับ เพื่อที่จะได้ตามหาตัวน้องทามามะนั่นแหละ เพราะว่าทามามะเนี่ยก็เป็นหนึ่งในลูกน้องคนสำคัญของเคโรโระเหมือนกัน แต่ในขณะที่กำลังเดินทางนั้นก็ปรากฏว่ามีมังกรสีดำขนาดใหญ่พุ่งเข้ามาโจมตียานของพวกเคโรโระครับรูปร่างลักษณะของมังกรตัวนี้เนี่ยแตกต่างจากมังกรตัวอื่นๆก็ตรงที่ว่าจะมีลักษณะออกไปในทางมังกรจีนหรือว่าพญานาคของฝั่งเอเชียนะครับซึ่งยานของพวกเคโรโระก็รายงานว่าไม่พบศัตรูนะเคโรโระก็สังเกตอะไรดูหลายๆอย่างแล้วนะครับก็สังเกตได้ว่ารูปแบบพลังงานแบบนี้เนี่ยมันคือทามามะอิมแพคของทามามะนั่นแหละจริงๆแล้วก็ไม่ได้เข้ามาหวังจะทำร้ายหรืออะไรนะครับน้องเนี่ยแค่รู้ว่ามีขนมอยู่ในยานลำนี้นะน้องก็เลยพุ่งมาหาแค่นั้นครับแต่ด้วยความที่มันไร้สติอะครับทุกคนมันมีความเป็นสัตว์ร้ายไปแล้วอะสูญเสียความทรงจำทุกอย่างนะครับก็เลยจำอะไรไม่ได้เลยนะก็เลยได้แค่แบบพึ่งสัญชาตญาณเดิมที่แบบว่าใช้ทามามะอิมแพคได้และก็ชอบขนมอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งจากจุดนี้เนี่ยก็ทำให้เราสรุปได้ว่าหลังจากที่สูญเสียความทรงจำไปแล้วก็จะเหลือทักษะหรือว่าความคุ้นเคยเก่าๆเอาไว้ที่จะเอามาใช้ในรูปแบบของร่างมังกรครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยยังไม่มีเฉลยว่าอยู่ๆทำไมน้องทามามะถึงกลายเป็นมังกรไปได้ล่ะงั้นเรามาดูคนต่อไปกันครับว่าจะมีเฉลยออกมาให้เราเห็นหรือเปล่าว่าทำไมถึงกลายเป็นมังกรไปได้คนต่อไปก็คือพี่แดงนะพี่แดงไม่ได้อยู่ในบริเวณปราสาทของชิออนครับคือแบบอยู่ไกลๆเลยอะ แต่ว่าไปอยู่ใกล้ๆบริเวณหางมังกรที่ตัวเองไปลาดตระเวนอยู่นั่นแหละคือเหตุการณ์มันเริ่มจากที่ว่ามีมังกรแสงเข้ามาโจมตีครับแต่ว่ามันก็แข็งแกร่งมากๆเลยนะทำให้ไม่สามารถขัดขืนอะไรได้มากนะครับแต่ว่าพี่แดงเนี่ยก็เก่งใช่เล่นเหมือนกันนะก็เก่งมากๆนั่นแหละแต่ว่าไอ้หางมังกรเนี่ยมันออกจะขี้โกงไปหน่อยนะซึ่งตอนที่โดนโจมตีกันเนี่ยไม่ได้มีแค่พี่แดงคนเดียวครับพี่เหลืองก็โดนคือแบบมาพอดีเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่เหลืองกำลังวิเคราะห์นู่นนี่เสร็จแล้วนะกำลังจะส่งไปที่ฐานบัญชาการนะครับในระหว่างที่กำลังโดนโจมตีนั้นก็ส่งข้อมูลให้ฐานทัพเรียบร้อยครับพี่ฟ้าก็โดนเหมือนกันซึ่งทั้ง3คนนี้เนี่ยอยู่ในสถานที่และ time zone ที่แตกต่างกันครับแต่ว่าโดนพร้อมกันหมดเลยนะซึ่งมันก็เฉลยให้เรารู้เลยนะครับว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดนี้นั่นก็คือชิออนนั่นแหละมันจะเอาพวกที่โดนมังกรแสงที่เล่นงานไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยไปแปะไว้กับหางมังกรขนาดใหญ่อันนั้นนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าจะถูกห่อเอาไว้ในถุงอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนฟักไข่นั่นแหละแล้วคนที่คอยจัดการเรื่องพลังงานอยู่เบื้องหลังเนี่ยก็คือชิออนครับผมขอเรียกว่าน้องกำลังปลุกเสกละกันนะครับเหมือนกับว่าน้องกำลังเอาพลังงานที่หางมังกรรวบรวมมาได้เนี่ยใส่เข้าไปในตัวของทุกคนที่ถูกจับเอาไว้นะครับจนทำให้ทุกคนเกิดใหม่เป็นนักรบมังกรที่ไร้ซึ่งความทรงจำของตัวเองนะทุกคนก็จะมีชุดคำสั่งเดียวกันนะนั่นก็คือว่าให้ปกป้องหางมังกรขนาดยักษ์นี้เอาไว้ซึ่งทุกคนที่กำเนิดใหม่ออกมาเป็นมังกรแล้วเนี่ยก็จะมีลักษณะพิเศษของตัวเองครับพี่แดงก็จะมีเข็มขัดที่เพิ่มขึ้นมาอีกเส้นหนึ่ง มีอาวุธหนักที่ติดไว้ที่แขนทั้งสองข้างแล้วก็บริเวณหูนะครับและยังคงมีสัญลักษณ์ของตัวเองไว้ที่บริเวณหน้าผากในส่วนของพี่ฟ้าผมจะรู้สึกว่าเท่กว่าคนอื่นๆนะครับเพราะพี่ฟ้าไปลาดตระเวนอยู่แถวแถวแอฟริกานะก็จะมีแบบทุ่งหญ้ามีสัตว์นู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วตอนนี้มันจะมีพวกจับสัตว์เถื่อนอยู่นะครับพี่ฟ้าก็เลยเล่นงานซะเลยนะลักษณะพิเศษของพี่ฟ้านั่นก็คือจะมีดาบที่โคตรใหญ่ติดออกมาด้วยซึ่งเป็นอาวุธที่พี่ฟ้าใช้ในตอนเอาจริงเท่านั้นครับคือเป็นเซตพิเศษของแกนั่นแหละแล้วก็จะขาดไปไม่ได้นั่นก็คือผ้าคลุมที่ติดออกมาทุกทีด้วยนะครับก็เห็นได้ชัดเจนนะครับว่ามีความแข็งแกร่งขึ้นมากๆนะแต่ยังคงเจตนารมณ์ที่ต้องการจะปกป้องความสงบสุขของโลกใบนี้เอาไว้นั่นแหละก็คอยปกป้องพวกสัตว์เนาะทางพี่เหลืองตอนนี้ก็กลายเป็นมังกรเหมือนกันแล้วนะก็ยังคงลักษณะพิเศษของพี่เหลืองเอาไว้นั่นแหละก็คือมันกลายเป็นมังกรที่หัวเราะดังคุคุคุนะครับส่วนคนสุดท้ายเคโรโระครับเคโรโระมันเป็นคนเดียวที่ไม่ถูกเปลี่ยนให้เป็นมังกรเหมือนกับทุกคนนะเพราะว่าเคโรโระมันมีความพยายามที่จะขัดขืนซึ่งวิธีการที่เคโรโระโดนตอนนี้เนี่ยก็คาดว่าน้องทามามะก็โดนเหมือนกันครับนั่นก็คือได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งชักนำให้ลงไปที่บริเวณห้องใต้ดินของคฤหาสน์ครับหลังจากที่ได้สติแล้วก็โดนนำตัวไปไว้ที่บริเวณวงเวทอันนึงซึ่งบริเวณวงเวทอันนี้จะทำให้ผู้ถูกสังเวยไม่สามารถขยับตัวได้แต่ว่าเคโรโระมันก็ทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวมันเองสามารถหลุดออกมาจากตรงนั้นได้นะครับแต่สุดท้ายแล้วเคโรโระมันก็ยอมกลายร่างเป็นมังกรด้วยความสมัครใจของตัวมันเองนั่นแหละเพราะเห็นเพื่อนๆของตัวเองแต่ละคนกลายเป็นมังกรไร้สตินั้นมันแบบมันช่างรู้สึกเจ็บหัวใจซะเหลือเกิน ที่ไม่สามารถพูดคุยกันได้แถมยังมาทำตัวเป็นศัตรูแบบนี้อีกเคโรโระก็เลยบอกว่าทุกคนเดี๋ยวข้าน้อยเนี่ยจะให้ท่านชิออนแปลงร่างให้ตัวเองกลายเป็นมังกรนะหลังจากที่พูดคุยปรับความเข้าใจกันเสร็จแล้วเนี่ยก็เริ่มดำเนินการครับก็ให้น้องชิออนปลุกเสก <laughs> ปลุกเสกนะครับในระหว่างที่กำลังทำพิธีนั้นเคโรโระก็ได้ตัวสั่นๆนะครับนึกว่าจะมีอะไรนะครับที่แท้หนาวนะหลังจากที่เสร็จสิ้นการร่ายคาถานั้นก็ได้แปลงร่างเป็นมังกรโดยสมบูรณ์แบบครับแต่ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าหลังจากที่กลายร่างเป็นมังกรไปแล้วเนี่ยความทรงจำมันหายไปหมดเลยนะแต่เจตนารมณ์อันแรงกล้าของเคโรโระที่ต้องการจะแปลงร่างเป็นมังกรเพื่อไปพูดคุยภาษาเดียวกันกับไอ้พวกนั้นเนี่ยมันก็ยังคงอยู่แหละ อยู่นิดนึงนะครับก็คือไปช่วยเตือนสตินะแต่กลายเป็นว่าหลังจากนั้นก็เข้าไปจัดการกับมังกรทั้ง4ตัวนั้นเฉยเลยครับก็คือกลายเป็นมังกรไร้สติไปนั่นแหละไปมั่วกับคนอื่นนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็มีวิธีที่ทำให้พวกเคโรโระกลับมามีสติได้นั่นเองรายละเอียดที่อยากให้ทุกคนดูหรือว่าทำความเข้าใจไว้ก่อนที่จะพาไปดูในส่วนเนื้อเรื่องของ The Movie 4 แบบเต็มๆเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ The Movie 4 จะได้ไม่ต้องลงรายละเอียดให้มันซับซ้อนนะครับผมกดติดตามกันไว้เลยนะครับคลิปหน้าเราจะมาตะลุยเนื้อเรื่องใน The Movie 4 กันฝากกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้พออัพคลิปใหม่ปุ๊บเนี่ยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาที่ผมทำให้ทุกคนกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ